สวัสดีค่ะ แม่คำนางค่ะ
สวัสดีครับแม่คำนางครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่คำนางเนาะค่ะ
ครับเป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณแม่นี่ฝันว่าสั่นคุณแม่ฝันมื้อใดคะคุณแม่
ฝันคืนวานนี่แหละฝันว่าเด็กน้อยน่ะมาขอกินข้าวเด็กน้อยนั่นตายอยู่ตกน้ำสาอยู่คำสะอาด
ค่ะ อืม
ครับ
เพิ่นก็มาแล่นเล่นแล่นไปแล่นมาเพิ่นก็ไปขอกินข้าวนำแม่แม่ก็เลยว่าเอออันสิให้กินอยู่ดอกแม่ก็ว่าแม่ก็หูเมื่อขึ้นมาแม่ตกยามมื้อแลงมาบัดนี้แม่ไปเนาะแม่ก็ลงให้เพิ่นกินข้าวเออ
อืม
แม่ไปก็เหม็นกุ้มเหม็นคือคนตายนี่ว่ะ
อืม
ที่แรกคุณแม่ฝันแล้วบัดนี้แม่ลืมเอาข้าวให้เพิ่นกินบ่คะ
เออ เออยามมื้อเช้ามาก็ลืมเอาข้าวให้เพิ่นกินเพิ่น
โอ
ครับ
มาขอ้กินข้าวนั่น
โอ
ครับ
้
บัดนี้แม่ก็เลยว่า ยามมื้อแลงลบไปสิไปกรีดยาง
ครับ
ค่ะ
เหม็นคาวกุ้มทีบกุ้มแดนคือศพตายนี่
ว้าย
อืม
เบิดเรือนนั่นเหม็นอยู่หั้นละอ้อมอยู่หั้นอยู่หม้องแคมป์แม่อยู่อั่นเฮ็ดอั่นหม้องอยู่ป่าจ้าง
ครับ
โอ้ คุณแม่กรีดยางอยู่ไร่
เอออยู่ไร่
บ้านนี้ศพนั่นตายจักศพ
ตายสามศพอยู่ในสาอันเดียวนั่นล่ะ
ผู้เด็กน้อยนี่ตายสามศพในสาอันเดียว
อืม
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ แม่ยิงเบิด
อืมเบิด
แม่หญิงเบิด
เออที่จริงแม่นั่นก็บ่เห็นดอกช่วงมันตายนั่นเขา
ครับ
ค่ะ
ว่าแม่ยิงสามคนตาย
เขาว่า
เออเขาว่าเขาก็เอาขึ้นมาป่ายางหม้องแม่กรีด
เขาเว้าสู่ฟัง โอ
อืม้
ค่ะ
บัดนี้คุปีคุเดือนก็บ่เคยฝันจั่งซั้นบัดนี้มาฝัน
ครับ
อืม
อีก
อืม
มาฝันว่ามันมาขอกินข้าวเมื่อยหลายว่าซั้น
โอ
อืม
แล่น้เล่นเมื่อยหลายเพิ่นว่า
อืม
ขอกินข้าวแหน่เพิ่นว่า
อืม
ครับ
ยามมื้อเช้ามาก็มาเลย
ลืมคิดพ้อ
ลืมคิดพ้อ
ลืมคิดพ้อยามมื้อแลงเมือไปฝันไปเหม็นกุ้มทีบกุ้มแดน
อืม
โอ
บัดนี้เหม็น้
ยเนาะ
คาว
แล้วคุณแม่ได้เอาข้าวให้เพิ่นกินบ่บัดนี้
อืม
บัดยามมื้อแลงมาแม่ก็ว่าเออบ่มีแนวกินแม่ก็ตำบักถั่วแม่ก็ปั้นให้สามปั้นติล่ะ
ครับ อืม ครับให้คนละปั้นคนละปั้นไปเลย
โอ้สามคนสามปั้น
เออสามคนสามปั้น
อืม ครับ
บาดนี้กินยังๆบ่หรือหายเลย
หายทีละน้อยบ่โดนได
อืม
โอ้
ก็หายกินเพิ่นนั่น
เออ
โอ
เอ้าแม่ว่าเอ้าผีมีจริงเด้ออีหล่า
้
อืม
ว่า
อืมบ่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ
ครับ
คุณแม่ของม่วนนี่ค่ะ
เออ บ่เชื่ออย่าลบหลู่
แอ ดขนขาขนแขนลุกค่ะ ได้ยินคุณแม่เว้า อันนี้ก็เรื่องจริงเนาะค่ะ
เออ
แอดเชื่อในเรื่อง
เออ
อืมครับ
ม่วนจังซี่ค่ะ เพราะว่าแอดก็เคยเจอมาเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ
ผีเด็กน้อยตายตกน้ำสามคน
มาเข้าฝันเนาะค่ะอยากกินข้าว
มาเข้าฝันคุณแม่
มาเข้าฝัน
นำ
มาขอ
อยากกิน
ค่ะ
ข้าวกินวันซะมาขอข้าวกิน
ข้าว มาขอข้าวกิน
ค่ะ
ว่าเมื่อยหลายว่าซั่นแล่นเล่นเมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย
อืม
แล่นเล่นเมื่อยหลาย
อืม
แล้ว
อืม
เพิ่นว่า
ตอนมาในความฝันนั่นเป็นตาย้านบ่หรือมาแบบคือเด็กน้อยธรรมดา
ก็บ่เป็นตาย้านเดะล่ะก็น้อยๆป๊อกๆแป๊กๆมาธรรมดาเพิ่นนั่น
อืม อืมครับ
อืม แต่เป็นผู้หญิงเบิด
แต่ว่าเป็นผู้หญิงเบิดแม่นี่
ครับ
อืม
บ่เคยเห็นแล้วก็บ่รู้ว่ามันตายอยู่หั้นซ้ำใด
อืมบ่มีไผเคยเว้าให้ฟัง
อืม
เจ้าของไร่เพิ่นน่ะเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าก็บ่ใส่ใจนั่นน่ะ
ครับ บ่รู้ ครับบ่รู้ว่าเป็นเด็กน้อยหน้าตาเป็นแนวใดจั่งใด
อืมค่ะ
เออบ่รู้เลยว่าหน้าตามันจั่งใดพอมาฝันแล้วเออหมอนี่เป็นจั่งซี้หมอนี่เป็นจั่งซี้นั่นน่ะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
อืม
คัน
อืม
ค่ะ
แม่นเห็นอีกก็รู้อยู่
อืมครับ
อืม ค่ะ คุณแม่ก็ใส่บาตรให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะ
ครับ
ใส่บาตรหยาดภพให้ค่ะ เทื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะค่ะเทื่อให้
ครับ
เออก็ว่าซั้นล่ะ
โชคใหญ่ค่ะ
บาดนี้ถ้าถึงขั้นตอนสำคัญเนาะคุณแม่
เออ
ตัวเลขบาดนี้คุณแม่ถ้าคุณแม่ตีจากความฝันนี่คุณแม่คิดว่ามันสิเป็นตัวใดเนาะถ้าเป็น
ค่ะ
ตีเป็นเลข
จักแม่ก็ว่าอั่น
อืม
คันแม่นนับตัวคนเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันนับตัวคนก็1 2 3แล้วล่ะแม่ว่า
1 2 3
1 2 3
1 2
เออ
เพราะว่ามีสามคน
3
มันมีสามคนก็ซื้อ43ตั่ว
ครับ 43
อืม 4
1 2
บัดนี้
3
3 4 3
มันออกไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับบ่เป็นหยังนะอาจจะ
ค่ะ
แม่ก็ถูกแล้ว
อืมออกไปแล้วถูกแล้ว
43แม่ออกไปแล้วถูกแล้ว
บ่แน่ครับผม อาจจะกลับมาออกอีกก็ได้ครับ
แต่ตอนที่แม่ฝันนี่แม่ฝันเลขออกไปแล้ว เลขออกไปแล้วแล้วแม่ฝันแม่นบ่
เออ
ก็คือแม่ฝันคืนวานนี่
เออ
แต่ว่า43นั่นแม่ถูกไปแล้ว
ถูกไปแล้ว
อืม
ถูกไปแล้วอาจสิถูกอีกก็ได้ค่ะคุณแม่
อืม
เพราะว่าตอนแม่ถูกเลขแม่บ่ทันฝันแม่นบ่
ครับ อืม
เออ
แม่บ่ทันฝัน แต่ว่าพอแม่ถูกเลขหลังจากแม่ถูกเลขแล้วแม่มาฝัน
อืม
อาจสิมาออกอีกก็ได้ค่ะ
ครับ
ของม่วนนี่กกบ่มีหากหมากบ่มีใบคุณแม่
แม่ก็ว่าจั่ง
ครับ
ออกตัวเก่าก็เป็นไปได้ค่ะ
ซั้นล่ะจั่งว่า เด็กน้อยมันเป็นหนึ่งเบิดแม่นบ่แม่นบ่ล่ะแม่ว่า
อืมครับ
ค่ะ
มันก็สิออก1 2 3ก็เป็นได้เพราะว่ามันโดนแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ1 2 3
นี่ก็เป็นแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะ
ครับ
เออ
คุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นให้ตัวเลขมา1 2 3ค่ะ
เออ
เลข3ตัวเลข2ตัว4 3 3 4 กลับเอาเนาะค่ะคุณแม่
4 3 3 4
กลับเอาติล่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนี่ฝัน
บ่คือกันเดะล่ะ
ให้ตัวเลขบ่คือกัน
ครับ
อา
ค่ะ เพราะว่าความฝันของแต่ละคนนี่ให้ตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
เออๆ
ค่ะนี่ก็
แต่ละคนมันก็ตีตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ก็แม่นอยู่
ครับถ้า FC เพิ่นอยากตีเพิ่มเติมจากตัวเลขของคุณแม่ก็สามารถตีเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะแล้วแต่เพิ่
แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
นก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมท่านอื่นฟังนำเลยนะครับเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะถ้าตีได้ตัวใดครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ ที่เพิ่นมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับคุณแม่ ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณแม่เพิ่นก็มีโชคเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
43ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะบ่เพียงตัวเลขค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คำนางเนาะค่ะ แม่คำนางนี่เพิ่น ฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เห็นเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเพิ่นว่า3คนเพิ่นว่ามาแล่นอ้อมแล่นเล่นหยอกกัน อยู่หม้องเพิ่นนอนเนาะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นครั้งแรกเพิ่นว่าตั้งแต่มาอยู่เพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะ เป็นครั้งแรกที่ฝันแบบนี้ แล้วเพิ่นก็ว่า เดี๋ยวสิเอาข้าวเอาน้ำให้กินดอกเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ บาดพอตกยามมื้อเช้ามาแม่คำนาง เพิ่นบ่ได้เอาข้าวให้ เด็กน้อย3คนนั่นกินเนาะค่ะ แล้วแม่คำนาง เพิ่นก็ได้กินเหม็นค่ะ เหม็นคือคนตายนี่เพิ่นว่าค่ะ แม่คำนางเพิ่นก็เลยตำบักทั่วเนาะค่ะ เอาคำเขาจ้ำ โยนให้ สักพักหนึ่ง ความเหม็นก็หายไปเพิ่นว่าค่ะ บ่มีกลิ่นเหม็นเลยเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ที่แม่คำนางมาเว้าสู่ฟัง และแม่คำนางเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็สิมี3ตัวกับ2ตัวค่ะ3ตัว1 2 3 1 2 3เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เพิ่นนับเลยค่ะ เด็กน้อย3คนเพิ่นก็ว่า1 2 3เนาะค่ะ ค่ะส่วน2ตัว4 3 4 3เพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงน้ำ4เนาะค่ะ แต่ว่า3คนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น4 3ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่คำนางค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่คำนางเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดนำกลับนำหมุนนำค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ